สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องอัศจรรย์นิวนะครับวันนี้พบกับผมพิเชษฐ์อินทิม ผู้สำลิดที่บาทจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สมัยที่สิบเอ็ด เช่นเคยนะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์หมายเลขโทรศัพท์ ปรับดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ คราวที่แล้วก็ วิเคราะห์มาแล้วนะครับ จากวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ต่อถึงวันพุธกลางกลางคืนนะครับ ในมหาทักษะมีพุธกลางคืนด้วยนะครับก็เลยจะต้องวิเคราะห์คนที่เกิดวันพุธกลางกลางคืน เพราะว่าในมหาทักษะเขาระบุไว้นะครับ วันพฤหัสกลางคืนไม่มีนะครับวันเสาร์กลางคืนก็ไม่มีนะครับ มีแต่เพียง วันพุธกลางคืนซึ่งก็เป็น ระบบมหาทักษะนะครับที่ระบุไว้ วันนี้ก็จึงมาวิเคราะห์วันพุธกลางคืน พุธกลางคืนก็คือเลขแปดนะครับตามที่วงวันนี้นะครับเลขแปด ก็จะมาดูหมายเลขโทรศัพท์ที่คนวันพุธกลางคืน มาใช้หมายเลข ศูนย์ แปด ศูนย์ หก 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 สาม แปด หนึ่ง สี่ จะดวงจะดวงจะสมพงษ์กันหรือไม่นะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ให้ดูนะครับ คนที่เกิดวันพุธกลางคืน วันพุธคนคนเกิดวันพุธกลางคืนก็คือเลขแปดนี้เป็นดาวบริวารนะครับ เป็นคนลักษณะ ถ้าพูดภาษาสมัยใหม่ก็ใจถึงพึ่งได้เป็นคน เป็นคนออกใจนักเลงนักเลงนะครับเป็นคนผงผางเป็นคน จะว่าตามดาวก็บุ่มบามนะครับเป็นคนใจนักเลง ชอบสีเทาๆนะครับลักษณะนะครับ โดยเฉพาะในดวงเนี่ยมีดาว ดาวอาทิตย์เป็นเดช เดชหมายถึงว่าในในในเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะ ในเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้มีเลขหนึ่งเป็นเดช นะที่ทำดอกจันไว้ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนหมายเลขนี้ และใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับ จะมีลักษณะชอบ ประชุมมีการพบปะสังสรรค์กันบ่อยๆนะครับมีการประชุม เกี่ยวกับผู้บริหารเกี่ยวกับเพื่อนฝูงมีประชุมบ่อยๆเดทเป็นเลขหนึ่งนะครับ ประชุมก็ลักษณะจะมีมีผู้นำอยู่อยู่นะครับ หรือไม่ก็ผู้ใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เป็นผู้นำนะครับ ก็ลักษณะประชุมกันกันแบบผู้นำนะครับ มีดาวหกเป็นอายุนะครับดาวหกก็คือมีสามตัวนะครับในเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้มีดาวหก ดาวหกสามตัวดาวหกเป็นอายุนะครับ ดาวหกเป็นอายุ ก็หมายถึง คนที่ใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ก็มี สุขภาพอนามัยดีนะครับสุขภาพอนามัยดี การการเป็นอยู่ดีนะครับสวยงาม ดาวหกหมายถึงว่าเกี่ยวกับการเงินการทองความสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นการความเป็นอยู่ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนแล้วมาใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ก็ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับเรื่องการเงินการทองไม่ขาดสาย นะครับทรัพย์สมบัตินะครับ ทรัพย์สมบัติเดิม เลขสามนะครับยังมีทรัพย์สมบัติเดิมเป็นทุนรอนนะครับ ไม่ขาดสายนะครับมีดาวอังคารนะครับเป็นสมบัติเดิม คนที่เกิดวันพุธมีดาวอังคารเป็นสมบัติเดิมก็หมายถึงว่ามีเงินมีทอง ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับไม่มีดาวกาลกินีมาตัวทำให้เงินสูญหลอล่อยหลอนะครับ ก็ เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ ไม่มีดวงกาลกินีไม่มีดาวกาลกินี อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ ก็ลักษณะ ทำให้ ทรัพย์สมบัติ ความเป็นอยู่มั่นคงเรื่องการเงินการทองนะครับ แล้วก็ยังมีความขยันนะครับ ความขยันลักษณะการพูดการจานะครับการเจรจาการ ทำมาค้าขายหรือรับราชการนะครับติดต่อประสานงาน เบอร์นี้ติดต่อประสานงานดีนะครับ ติดต่อประสานงานดีแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากดาวพุธกับดาวราหูกลางคืนเนี่ย ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ ก็คงจะมีปัญหาบ้างเรื่องการเจรจาเรื่องการ ติดต่อประสานงานนะครับทำให้การติดต่อประสานงานมีอุปสรรคบ้าง นะครับไม่ถึงกับ รุนแรงนะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้สำหรับคนที่ใช้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ถ้าจัดอยู่ในระดับก็ถือว่า ใช้ได้นะครับอยู่ระดับ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่ามันมีดาวที่ ที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันอยู่หนึ่งตัวดาวพุธกับดาวศุกร์นะครับ ดาวขอขอไปดาวพุธกับดาวราหูนะครับดาวบริวาร ส่วนดาวอื่นนั้นให้คุณหมดนะครับ มีดาวหกสามดวงนะครับ มีดาวราหูสองดวงนะครับก็ให้ให้คุณมี มีเป็นดาวบริวารที่ให้ ให้มีบริวาร สมบูรณ์นะครับ มีความอุดมสมบูรณ์เรื่องบริวารนะครับ และดาวดวงนี้ เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ก็มักจะมีการ ประชุมบ่อยๆนะครับมีการประชุมพบปะสังสรรค์ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับมีการประชุมกันบ่อย นะครับคนที่ใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าระดับใช้ได้ ท่านใดที่สนสนใจนะครับอยากจะให้พยากรณ์อยากจะให้วิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ ก็ลองเปิดคลิปตั้งแต่คลิปวันอาทิตย์นะครับก็จะรู้ว่า ในเบอร์โทรศัพท์เรามีเลข ที่ปรากฏ ในคำอธิบายไว้กี่กี่เบอร์นะกี่กี่หมายเลขนะครับก็สามารถที่จะเอาไปเทียบเคียงได้เพราะว่า คนเกิดวันต่างๆมันก็มีเลขผสมอยู่ในนั้น ซึ่งสามารถที่จะเอาไปปรับใช้นะครับสามารถที่จะเอาไปดูดูด้วยตนเองได้ นะครับถ้าใครสนใจจะแอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ เบอร์ของผมเองนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก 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 สาม แปด หนึ่ง สี่ ครับถ้าสนใจจะ ให้ดูรายละเอียดทุกทุกตัวตัวเลขนะครับ ว่าจะสมพงษ์ ก็กับ ผู้ใช้ เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จะดูให้นะครับ วันนี้ก็ขอจบวัน วันพุธกลางคืนแค่นี้นะครับ